สวัสดีครับ สอนใช้ Line My Shop บนมือถือ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My Shop ค้นหาบน Play Store ช่องทางการสร้างปุ่มต่างๆ ก็ดีไซน์กันเอาเองนะครับ บนหน้าจอนี้คือผมติดตั้ง Card Message Rich Menu นะครับ เมื่อกดไม่ว่าจะกดช่องทางใดก็แล้วแต่ครับ เปิดเข้าสู่เว็บ Line My Shop ที่เราสร้าง เดี๋ยวจะสอนว่าสร้างบนมือถือทำยังไงนะครับ ใครต้องการอาหารเสริมหรือปุ๋ยสำหรับพืชผลทางการเกษตรครับ ร้านเกษตร สองสี่ ก็กำลังจำหน่ายอยู่นะครับ ทั้ง ไลน์ โอ เอ และ Line My Shop เชื่อมโยงกัน พร้อมรับลูกค้า ท่านใดต้องการใช้บริการให้ผมสร้างแบบนี้นะครับ ครบวงจรราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เราควรมี Line Official Account สร้างขึ้นมาผมจะขออนุญาตข้ามนะครับ ไปดูคลิปตัว i มุมขวาหรือช่วงท้าย End Screen และฝากกดติดตามช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆ หลังจากที่คุณมี ไลน์ โอ เอ เรียบร้อยนะครับ เปิดแอป Line My Shop จากนั้นก็กดยอมรับอนุญาตต่างๆนะครับ ในขั้นตอนแรกถ้าคุณยังไม่ไม่มีบัญชีที่เชื่อมต่อกับ Line My Shop มันอาจจะว่างเปล่านะครับ ให้คุณสังเกตคำว่าเชื่อมต่อกับบัญชีทางการปุ่มนี้นะครับ แล้วคือผมเชื่อมไว้แล้ว สอง บัญชีนะครับ กดเชื่อมต่อบัญชีทางการปุ่มนี้นะครับ แล้วเลือกครับ แล้วก็แค่กดเปิดใช้งาน กดยอมรับเงื่อนไข กรอกข้อมูลของ Line My Shop ตามแบบฟอร์ม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Line My Shop เช่นเดียวกับผมที่เชื่อมไว้แล้ว สอง บัญชีแบบนี้นะครับกำลังลงมือทำอยู่จริงเลยนะครับสำหรับร้านจิราเบเกอรี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้บริการไว้วางใจ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ มีปุ่มเด้งขึ้นมาก็กดยอมรับกดไปเรื่อยนะครับ เขาจะแจ้งว่าเหลืออีกกี่ขั้นตอนนะครับ เป็นไกด์หมวดหมู่ปุ่ม Home นะครับ หน้าแรกทำอะไรบ้างนะครับ ใส่ข้อมูลติดต่อของร้าน ตั้งค่าการชำระเงินหมายถึงบัญชีธนาคารให้ลูกค้าโอนเข้ามาหาเรานะครับ คือตั้งค่าการจัดส่งสินค้า ส่งผ่านแฟลชเคอรี่หรือไปรษณีย์ก็ตั้งค่าในจุดนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ จะไม่กดเว่นเวอร์เข้าไป แต่สิ่งสำคัญคือการเพิ่มสินค้า หัวข้อรายการสินค้านะครับ ปุ่มตรงกลาง คุณสังเกตปุ่มเล็กมากนะครับ มุมขวาบนสัญลักษณ์การเพิ่มสินค้านะ การใส่รูปภาพสินค้า ใส่ชื่อสินค้า เช่น บราวนี่ สี่สิบ บาท ควรจะอยู่ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ดูขนาดพิกเซลของมันคือ หกร้อยสี่สิบ คูณ หกร้อยสี่สิบ พิกเซล ขนาดไฟล์ไม่เกิน สิบ เมก ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมกะไบต์ ตัดต่อรูปภาพนิด ก็ผมใช้ Pixel Lab นะ อันดับแรกปรับพื้นหลังก่อนนะ โดยการกดสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมซ้อนกันสองรูปด้านล่าง คือ Black สัญลักษณ์ Background เลือก Background จาก Image ใช้พื้นหลังสีฟุ้งฟิ้งนะครับ กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่ม Image บนมุมซ้ายนะครับ แล้วเลือก From Gallery เลือกรูปภาพ กดเครื่องหมายถูก ปรับขนาดนะครับ ตรงนี้จุดสีฟ้าตรงนี้นะครับ ลากปรับขนาด อาจจะเอียงอาจจะทำให้มันดูฟุ้งฟิ้งนะครับ จะใส่สติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็ว อย่าลืมนะครับ หกร้อยสี่สิบ คูณ หกร้อยสี่สิบ พิกเซล เราต้องกำหนดพิกเซลนะครับ นี่คือแบบลวกๆเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สาม กด สาม จุดมุมขวานะครับ เพื่อไปกำหนดพิกเซล เลือกหัวข้อนี้นะครับ Image Size หกสี่ศูนย์ กดตกลง แล้วกด save สัญลักษณ์ save ตรงนี้ง่ายไหมครับ สี่ step จบข่าวเลย ลองอัปโหลดใหม่อีกรอบนะครับ กดที่มันครอบสีแดงอยู่ให้ลบทิ้งก่อนนะครับ ลบรูปเก่าทิ้ง แล้วกดใหม่ กดเพิ่มรูปภาพใหม่อีกรอบ ที่เราปรับแต่งขนาดพิกเซล เลือกรูปภาพล่าสุดลองดูนะครับ เห็นไหม หกร้อยสี่สิบคูณหกร้อยสี่สิบ พิกเซล อนุญาตผ่านนะครับใช้ถ้าใครใช้แอปอื่นไม่เป็นก็ใช้ Pixel Lab ตามที่ผมได้รีวิว ต่อไปนะครับ เลือกหมวดหมู่ครับ แบรนด์ก็ใช้เป็นชื่อ รายละเอียดสินค้าครับ ก็พิมพ์ตัดต่อคัดลอกแล้วนำมาวางนะครับ เป็นลิงก์ Facebook Fanpage นะครับ ลูกค้าที่สะดวกซื้อผ่าน Inbox Fanpage ซึ่งเขาคุ้นชินนะนะ ก็ใส่เป็นลิงก์ลิงก์ Inbox ข้อความเพิ่มเติมชื่อสินค้าต่างๆครับ วางบนแชทไลน์แล้วตัดต่อเพื่อความรวดเร็วนะครับ พิมพ์เพิ่มเติมว่าหมายเหตุลูกค้าที่ที่สะดวกติดต่อผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับ ผมก็ใส่ใส่ลิงก์ Inbox Fanpage เข้าไป จากนั้นก็กลับไปที่แอป My Shop ครับ วางรายละเอียดคำบรรยายนะครับ กดวางครับ แล้วกดเรียบร้อยครับ รหัสสินค้าเขาบังคับให้ให้ใส่นะ ก็พิมพ์ชื่อสินค้าได้เลยนะครับ บราวนี่ครับ บาร์โค้ดไม่บังคับไม่เป็นไรนะครับ คลังสินค้าเพิ่มสต็อก ก็พิมพ์ เก้าเก้าเก้า พิมพ์ไว้เยอะๆนะครับ โอเค ราคาบราวนี่ราคา สี่สิบ ก็ใส่ราคา สี่สิบ บาทนะครับ ไม่มีส่วนลด การแสดงผลเปิดแล้วกดบันทึกครับ อะไรที่ลืมเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ โดยประมาณ เรียบร้อยครับ เพิ่มสินค้า ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ มุมบนขวากดเพิ่มในกรณีสินค้านะ ในส่วนสต็อกสินค้าก็เข้ามาเช็คด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันเหลือเท่าไหร่ อาจจะเพิ่มสต็อกเข้าไป การสั่งซื้อสินค้าครับ ว่ามีใครสั่งกดปุ่ม Home เพื่อเช็คหัวข้อสำคัญอะไรบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เข้าใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์มันมันจะครอบคลุมทั้งหมดนะ แต่ว่านี่คือสำหรับมือใหม่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ใช้แอปพลิเคชัน Line My Shop ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวมีสอนเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์เข้าสู่ Line My Shop คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ